ครับ25บาทยังไงเบ็ดน้อยแต่มานะเบ็ดน้อยแต่มานะเออบอกไว้ก่อนโอ้ยเสียงอาจจะไม่ค่อยดีหน่อยนะพี่ๆนะพอดีว่าไม่ค่อยสบายมาโดดอีกแล้วลูกพี่เงครับ ดีโอนี้จะเทียบความบนเทิงเท่านั้นน้องๆหนูๆอายุน้อยกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับสวัสดีจ้าวันนี้ก็กลับมาพบกับฟิล์มอย่างเช่นเคยนะจ้าวันนี้มีเกมดีๆมาแนะนำนะพ,พี่นะนั่นก็คือเกมพี่วัวดวดนั่นเองนะจ้าวันนี้พี่วัวของเราจะแจ็กดีแจ็กหนักแค่ไหนนะจ๊ะจะได้กำาไรหรือว่าสี่ได้กำมัดนะพี่ๆนะเออเสียงอาจจะไม่ค่อยดีหน่อยนะพอดีว่าเป็นว่าจ้ามา เริ่มเลยละกันนะพี่ๆนะพังงมา9ก0บาทเด้อจ้าตกได้เบ็ดเท่าไรดีพี่ๆเอ้ยเบ็ดเบาๆไว้ก่อนเลยละกันนะจ้าเบ็ดสิบนี่แหละนะเออวันนี้มาเพื่อซื้อไม่ได้นีว่าดูตัวเออมาหมุนออโต้ไปเลยสิหมุนยังไงลูกพี่โดดหน่อยนะยาไหลแบบนี้นะใจไม่คอไม่ค่อยดีเลยนะเออย,ยาไหลแบบนี้สิจ้าลูกพี่เอ้ย แจกหน่อยเต็มแผงอ่ะโดดไปเลยเก้าบาทโอ้โหมาตั้งเก้าบาท,ว,าบาทาารรว้าเป็นสิเออมายังไงดอกนี้เออตกได้เป็ดสิบนี่แหละหรือว่าเปลี่ยนเบ็ดดีอ่ะเปลี่ยนเบ็ดเบ็นสามสิบมาขอมดุดออตโต้ยาวเลยรอบนี้สักสามห้าสิบมดเลยละกันนะจ๊ะให้มันรู้ไปซีได้กำไรหรือว่าซีได้กํามัดนะจ๊ะพ,พี่จ๋าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้<ห>ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะพ,พี่นะเออ ยังไงดอกนี้มา30บาทว่างให้เต็มแพงนี่ครับ90บาทสวยว่างให้ต่อลูกพี่ดอกนี้ตัวไว้มาเอเอนี่เลยสี่สิบห้าบาทสวยว่ะยังลยแต่แล้วาบอกให้เต็มน,ตน,ๆๆน,นะจ้าจ่ายดีดีก่อนจกมีดอกนี้ดินะที่ดีกว่านที่สนใจก็คือกิ่ลิงใต้คลิปนี้ได้เลยเด้อมา600บาทสวยว่างให้ต่อจ้าที่นีเ้เอ้ยไอ โอ้โหกำไรเน้นๆบอกเลยดอกเดียวอ่ะดอกเดียวกำไรลุงเดี้อ่ะพี่บีมาดอกนี้อังเป่าอ๋อซมมา45บาทว้าไงต่อจ้าอนี้ว้ายังไงต่อลูกพี่นี้เนี่ย0บาทสวยยังไงดอกนี้ปึ้งข้า้เออพุมาดีครับยังไงดอกนี้โดดหน่อยพี่วัวเอ้ยโดดเต็มกระดานหน่อยดีขอเต็มกระดานหน่อยขอเต็มกระดานหน่อยได้ไหมอ่ะ วางให้ต่อจ้าทีนี้ลูกพี่จะไายอีกไหมมาดีครับตรงนี้มาเก้าบาทวางให้ต่อจ้าวางให้ต่อจ้าลูกพี่จ้าย่างไงดอกนี้เออมาดีสามสิบบาทถือว่าสวยแหละมาน้อยแต่มานะพี่พี่นะเออใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลกรแชร์ให้กันด้วยนะคะเป็นเงินมา,าห้าร้อยบาทจ้ามาเลยวันซูเปอร์เมกานี่เล่แบบนี้เล่เออกำไรของแท้นะพี่พี่นะ มาแบบนี้ทุกดอกก็น่าจะดีเด้มาอีกแล้วลูกพี่ปื้เข้าให้หนึ่งัแปดร้อยบาทเงินรางวัลซูเปอร์มิกานะจ๊ะโหสุดยอดว่ะเต็มแผงแบบนี้โดดอีกทีดิพี่มาพูมาเก,ก้าบาทวางให้จอยตรงนี้จ้ะไม่จ่ายเดี๋ยวครับดอกนี้ล่ะครับปืเข้าให้โดดดีกครับรมาดีก็โดดม,มาพาให้หนึ่งพัห้าร้อยบาทยังเช่นเคยวะ่ะ ซูเปอร์เมกาของเท้พี่ใจดนิ้งแจกนากแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะสาวพี่ๆคนไหนที่สนใจก็คือสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนีไ้ได้เลยนะพี่ๆนะเออมายังไงต่อจ้าทีนี้จะจ่ายอีกไหมทุยโดดอีกทีก็ดีนะนี่แน่มาสามสิบบาทว่างต่อจ้าดอกนี้มาดิครับสิบห้าบาทยังไงตรกนี้นขอหน่อยเก้าบาทว่างต่อจ้า ลูกพี่ใจ,ใจ่ายจ่ายหนักหน่อยดิขอเถอะนี่อย่างนี้เมื่อนโตมาว่ะ1,800บาทนะเงินรางวัลซูเปอร์เมกาของแท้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 เท,เท,เท,เทวะเออมาจะมาอีกไหมนี่แน่นเต็มแห่งอีกครับ480บาทสวยแต่และดอกบอกไว้เป็นแจกดีทุกดอกแจกหนักทุกดอกนะพีนะ่นะเออใครที่สนใจก็คือสามารถคลิกใในต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะ มาอีกหน่อยไหมนี่เนี่ยเออเท่าไรโอ้โหสามรยบาทสวยดอกนี้ล่ะครับปึ้งเขาให้นี่เนี่ยส0มบาทยังไงต่อโอ้โหนี่เลขกำไรเน้นๆบางงบมาไม่รึงพันนะครับแต่ได้มาตั้ง8 0 0พันเนี่ยเออบอกแล้วว่าเว็บนี้ไม่ธรรมดานะพี่วินา นี่เท่าไหร่ปึ้งเข้าให้530บาทสวยอันนี้แน่มาดิครับยี่ห้าบาทยังไงเบ็ดน้อยแต่มานะเบ็ดน้อยแต่มานะเออบอกไว้ก่อนโอ้ยเสียงอจาจจะไม่ค่อยดีหน่อยนะพี่พี่นะพอดีว่าไม่ค่อยสบายมาโดดอีกแล้วลูกพี่ปึ้งเขาให้แต่ว่าหน้าร้อยบาทาหนจังมาเลยว่าสปเปอร์มไม่คา่า เออมันต้องมาแบบนี้ดิมันต้องได้แบบนี้ดิลูกพี่สวยนี้เนี่ยมาห้าสิบบาทได้วะยังไงต่อจา้าลูกพี่โอ้โหได้กําไรมาเยอะแล้วนะพ,พี่นะเออยังไงเหล่านี้ล่ะมาบูมาสิบห้าบาทยางไงต่อนี่เนี่ยไม่จ่ายวะเออนี้ละลูกพี่มาสิบห้าบาทยังไงต่อพอ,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 อเถอะจะจ่ายไหม ห,หลายแบบนี้ดิเออนี่ดี Naj ่ Naj ีสี Naj ่สิบห้าบาทสวยนะพี Naj ่พีนาก็ได้กำไรมาเยอะเลยนะจ๊ะเอเราก็ต้องขอตอนนี้ขอตอนราไปก่อนนะพี่พี่คนไหนที่สนใจอยากเล่นอยากตามก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะพี่พีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้การด้วยนะพี่พีนาบ๊ายบายจ้า